สวัสดีครับพี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลย นะครับมาแล้วครับต่อจากคลิปที่แล้วนะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ชม กันต่อเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมกันต่อนั้นเรามาฟังคำเตือนจากช่องกันก่อนครับ ช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ชมเพื่อความบันเทิงโปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ มาครับ นะครับ จากหวยนะครับที่ออกสถิตินะครับออกเลขศูนย์นะฮะ ก็จะออกสามศูนย์นะครับ แปดศูนย์ ห้าศูนย์นะครับจากสถิติแล้วออกสามครั้งนะครับเราก็จะวงไว้เลยสามครั้ง นะครับ แล้วเลขหนึ่งนะครับก็จะออกเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับก็จะเป็นสองครั้งเท่ากับสองครั้งนะครับแล้วก็วงไว้นะ มาเลขที่สองนะครับมาเลขที่สอง เรา มันก็จะออกนะครับเลขเลขที่เคยออกนะฮะก็จะมีสามสองนะครับเก้าสอง สองสองและห้าสอง ก็เท่ากับสี่ครั้งนะครับนะ สี่ครั้ง ต่อไปเลขสามนะครับ จากสถิตินะครับเลขสามเลขที่ออกก็จะมี ห้าสามนะครับห้าสาม สองครั้งนะครับและสามสาม หนึ่งครั้งนะครับสามสาม หนึ่งครั้ง นะครับก็เท่ากับ ออกสามครั้ง นะครับเราก็วงไว้ นะฮะ เลขสี่นะครับเลขสี่ก็จะมีหกสี่และสี่สี่นะครับก็ออกสองครั้ง นะครับสองครั้ง เราก็วงไว้นะฮะ เลขห้านะครับเลขห้า ก็จะมีสามห้า ห้าห้า แปดห้าและเก้าห้าก็จะมีสี่ครั้งนะครับ สี่ครั้งแล้วก็จดวงไว้เลยนะฮะ จากเลขหกนะครับก็จะมีสี่หก สามครั้งสองหก สองครั้งนะครับแล้วศูนย์หก หนึ่งหกแล้วก็ห้าหกมีอยู่แปดครั้งนะครับ แปด แปดครั้ง เท่ากับแปดครั้งนะฮะ แล้วก็วงเลขแปดไว้เลยนะครับ จากเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดเลขที่ออกก็มีหกเจ็ดนะครับและแปดเจ็ดนะครับลงท้ายด้วยเจ็ดนะฮะอันนี้คือข้างหลังนะครับอันนี้สรุปข้างหลังนะฮะที่มันออก เลขเจ็ดเนี่ยมันก็จะเป็นหกเจ็ด แปดเจ็ดนะครับ เราเน้นเป็นเลขหลังคือเลขเจ็ดนะฮะ ก็เท่ากับนะครับออกสองครั้งนะครับเราก็วงไว้เลย นะ นะ เห็นไหมครับเห็นไหม นะครับ นะ นะครับนะ เลขเจ็ดก็จะออกสองครั้งนะครับเราก็วงไว้นะครับนะ ต่อไปนะครับเลขแปดก็จะมีสามแปด สองครั้งนะครับแล้วเก้าแปด หนึ่งครั้งห้าแปด หนึ่งครั้งและ สองแปด หนึ่งครั้งก็รวมเป็นห้าครั้งนะครับเท่ากับห้าครั้ง นะครับเราวงไว้เลย นะ เลขเก้านะครับก็จะมีแปดเก้านะครับแปดเก้า สองครั้งนะครับและก็เก้า หนึ่งครั้งนะครับ ก็เท่ากับสามครั้งนะครับเราวงไว้เลยนะครับ ต่อไป นะครับต่อไป เรามาดู ตัวหน้ามั่งนะครับตัวหน้านะครับ จากสถิตินะครับเลขหน้าที่ออกนะฮะเลขศูนย์นะครับ นะ เลขศูนย์อันนี้เลขศูนย์เลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านี่คือเป็นตัวหลักนะครับ นะ อย่างเลขศูนย์เนี่ยมันเคยออก อย่างศูนย์อย่างเงี้ยอันนี้เป็นตัวหลังนะฮะเป็นตัวหลังอันนี้มันเป็นตัวหน้านะศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับอย่างศูนย์หน้าเลขที่มันเคยออกนะครับอย่างศูนย์หน้าเลขมันเคยออกมันจะออกศูนย์หกนะครับหนึ่งครั้ง นะครับ ต่อไปนะครับต่อไป เลข ที่ออกเลขหนึ่งนะครับก็จะมีหนึ่งหก นะครับหนึ่งหกหนึ่งครั้งนะครับ ต่อไปเลขสองนะครับ เลขสองก็จะมีอ่า สองหก นะครับสองหกหนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็ สองหกสองครั้ง นะครับ แล้วก็เลขสองสอง หนึ่งครั้ง นะครับ นะ เลขที่สามนะครับ เลขที่สามก็จะมี สามแปดนะครับ สามแปดหนึ่งครั้ง สามแปดสองครั้ง นะครับ แล้วก็สามศูนย์หนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็ สามห้า สามห้าหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สามสอง สามสองหนึ่งครั้งแล้วก็ สามศูนย์นะครับสามศูนย์หนึ่งครั้งนะครับเลขสามนะ อย่างเลขสามเนี่ยก็ มันจากเลขที่ออกนะครับก็จะมี สามศูนย์นะครับสามสองสามห้าสาม สามศูนย์ สองครั้งนะครับสามศูนย์สองครั้ง นะ สามศูนย์สองครั้ง ไม่ใช่สามศูนย์ครั้งเดียวนะครับสามศูนย์ครั้งเดียวขอโทษทีนะฮะ สามศูนย์ครั้งเดียวนะฮะ สามศูนย์เอ้ยสามสองสามห้าสามศูนย์สามแปดสามแปดนี่สองครั้งนะครับนะ ต่อไปเลขสี่นะครับเลขสี่ ก็จะมี สี่หกนะครับสี่หกสามครั้งนะครับสี่หกสามครั้ง นะ และสี่สี่หนึ่งครั้ง นะครับ นะ ต่อไปเลขห้านะครับเลขห้า เลขห้าก็จะมี อ่า อ่าสามห้าสองครั้งนะครับ ไอ้ห้าสามนะครับห้าสามสองครั้ง ห้าสาม ห้าสามสองครั้งนะครับ แล้วก็มีห้าห้าหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็ ห้าหกหนึ่งครั้งห้าแปด หนึ่งครั้งนะครับนะ ก็ตามนี้เลยนะครับนะจากเลขหกนะครับ เลขหกมันเป็นเลขหน้านะครับ มันก็จะมีอ่า อ่าหกสี่นะครับหกสี่หนึ่งครั้ง แล้วก็ อ่าหกเจ็ด นะครับหกเจ็ดหนึ่งครั้งนะครับ นะ อันนี้คือเลขหน้านะครับฝั่งนี้คือเลขหน้านะเลขสี่คือเอาสี่เป็นหลักนะครับเอาสี่เป็นหลัก นะฮะอย่างข้างหลังนี่ก็เป็นสี่อยู่ข้างหลังอันนี้ นะฮะ นึกออกไหมฮะ อย่างถ้ามันมันมันออกสี่สี่เนี่ยนะครับอย่างออกสี่สี่นะครับ คือสี่หน้าอันนี้คือสี่หน้าอันนี้คือสี่หลังนะครับ มันเป็นเลขท้ายสองตัวนะฮะนะ มาต่อเลย นะครับ จากเลขเจ็ดนะครับมันเคยออกมาหนึ่งครั้งคือเจ็ดหนึ่งนะครับเจ็ดหนึ่ง ออกมาหนึ่งครั้งเองนะครับต่อไปเลขแปดนะครับ เลขแปดก็จะมีเก้าแปดนะครับ เอ้ยแปดเก้านะครับแปดเก้า แปดเก้าสองครั้งนะครับแปดเก้าสองครั้ง แล้วก็มีอ่าแปดศูนย์หนึ่งครั้ง นะครับแล้วก็มีแปดห้าหนึ่งครั้ง แล้วก็แปดเจ็ด หนึ่งครั้งนะครับนะ ต่อไปเลขเก้านะครับเลขเก้า เลขเก้าที่เคยออกก็จะมีเก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็เก้าสองหนึ่งครั้งนะครับ เก้าสองหนึ่งครั้งแล้วก็เก้าห้านะครับ เก้าห้าหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็เก้าแปดนะครับเก้าแปด หนึ่งครั้งแล้วก็เก้าเก้าหนึ่งครั้งนะครับเก้าเก้าหนึ่งครั้ง นะครับนะ นะครับ ก็มีประมาณนี้ก่อนนะครับมีประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเรา ชมคลิปต่อไปนะครับชมคลิปต่อไป นะฮะ อ่าคลิปนี้ก็อยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับอ่ะ ยังไงก็ดีเดี๋ยวชมคลิป ต่อเลยนะครับชมคลิปต่อเลย นะครับคลิปนี้ ก็มีประมาณนี้ก่อนครับสวัสดีครับ